รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไปสามารถรับชมได้ทุกวัย
สวัสดีค่ะคุณผู้ชม รายการเยือนทั่วถิ่นกินทั่วไทยวันนี้เรามาอยู่กันที่เขตธนบุรีค่ะ และทุกครั้งของการเริ่มต้นตามธรรมเนียมรายการของเราค่ะ เราจะมาไหว้พระขอพรกันก่อน สถานที่แห่งนี้เลยค่ะ วัดประยุรวงศาวาส
วัดประยุรวงศาวาสวรวิหาร เป็นพระอารามหลวงชั้นโทชนิดวรวิหาร ตั้งอยู่ใกล้กับเชิงสะพานพระพุทธยอดฟ้าฝั่งธนบุรี ซึ่งสร้างมาตั้งแต่รัชสมัยของพระบาทสมเด็จพระนั่งเกล้าเจ้าอยู่หัว โดยสมเด็จเจ้าพระยาบรมมหาประยูรวงศ์หรือดิษฐ์บุญนาคนั่นเองค่ะ พระอุโบสถของวัดประยุรวงศาวาสวรวิหาร มีการออกแบบเป็นสถาปัตยกรรมแบบไทย ที่หน้าบันจะเป็นลายดอกบุญนาค มีพระประธานคือพระพุทธธรรมวิเชษศาสดา ซึ่งเป็นพระพุทธรูปองค์แรกของไทย ที่ได้ช่างฝีมือปิดทองเป็นชาวต่างชาติจากญี่ปุ่น ตัวพระวิหารประดิษฐานพระพุทธนาคน้อย เป็นพระพุทธรูปโบราณคู่กับพระศรีสักยมุนี พระประธานในพระวิหารวัดสุทัศน์เทพวราราม พระพุทธนาคนี้ พุทธศาสนิกชนชาวไทยและชาวจีน ให้ความเคารพบูชาในความศักดิ์สิทธิ์เป็นอย่างยิ่ง ด้วยได้รับสิ่งที่เป็นอัศจรรย์หลายประการค่ะ ส่วนสำคัญอีกแห่งหนึ่งคือ พระบรมธาตุมหาเจดีย์เป็นเจดีย์สีขาวทรงกลมขนาดใหญ่ ซึ่งยูเนสโกได้มอบรางวัลดีเด่น จากการประกวดโครงการอนุรักษ์มรดกทางวัฒนธรรม ในภูมิภาคเอเชียและแปซิฟิก ในปีพุทธศักราช 2556 จากการที่ชุมชนให้ความร่วมมือร่วมใจในการบูรณะเจดีย์แห่งนี้ โดยใช้ความเข้าใจในโบราณสถานอย่างแท้จริง อาคารที่ตั้งอยู่บริเวณทางขึ้นพระบรมธาตุมหาเจดีย์ปัจจุบันคือพิพิธภัณฑ์พระประยูรพันธาคาร เป็นอาคารปูนทรงยุโรปที่จัดแสดงโบราณวัตถุต่างๆ โดยเฉพาะพระพุทธรูปและพระเครื่องต่างๆ ที่พบจากกรุบนพระบรมธาตุมหาเจดีย์รวมถึงพระบรมสารีริกธาตุที่ได้อัญเชิญมาจากประเทศศรีลังกา และที่นี่เราได้พบกับท่านผู้อำนวยการสำนักงานวัฒนธรรมและท่องเที่ยวของกรุงเทพมหานคร ท่านมาลงพื้นที่เพื่อการพัฒนาเส้นทางการท่องเที่ยวพอดี เลยได้สถานที่เที่ยวมาอีกเยอะเลยค่ะ ในบริเวณวัดยังมีอุทยานเขามอ สถานที่ท่องเที่ยวอีกแห่งที่นักท่องเที่ยวทั้งชาวไทยและต่างชาติ สามารถเข้าไปสัมผัสความงดงามและความร่มรื่นของพันไม้นานาชนิด โดยมีสระน้ำล้อมรอบ มีสัตว์น้ำเจ้าถิ่นคือเต่าอาศัยอยู่เป็นจำนวนมาก จึงมีชื่อเรียกอีกอย่างว่าเขาเต่าค่ะ เขามอ เป็นภูเขาจำลองให้มียอดเขาลดหลั่นกันไปตามลำดับ มีชะง่อนผาสูงชัน เป็นที่ประดิษฐานพระสถูปเจดีย์ พระพุทธรูปปางพระวิหารหลวงจำลองตลอดจนศาลารายน้อยใหญ่ เขามอขนาดใหญ่เช่นนี้ นิยมสร้างเพื่อประดับตกแต่งพระอารามและพระราชอุทยาน มาตั้งแต่สมัยกรุงศรีอยุธยาแล้วล่ะค่ะ เอาล่ะค่ะ ไหว้พระกันเรียบร้อย ไปเที่ยวตามคำแนะนำของท่านผู้อำนวยการกันเลยค่ะ ท่านผอ.แนะนำว่าใกล้ๆกับวัดประยูรมีร้านจำหน่ายของที่ระลึกชุมชน คือหมูกระดาษ งั้นเราแวะไปช้อปปิ้งกันก่อนดีกว่าค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ป้าน้อยนะคะ
ค่ะ
โอ้โหวันนี้เน็ตมาถึงแบบมีแต่ความน่ารักหมูกระดาษ
ค่ะ
หมูกระดาษตอนแรกก่อนมาเจอป้าน้อยตกใจว่าเอ๊ะมันหน้าตาจะประมาณไหนทำจากอะไร แต่วันนี้มาเจอป้าน้อยต้องให้ป้าน้อยเล่าก่อนว่าทำไมป้าน้อยถึงมาทำหมูกระดาษ
ที่มาที่ไปของหมูกระดาษเนี่ย คือวัดประยูรคนอ่ะเขาเอาหมูมาปล่อยด้วยการว่าบนไว้หรือยังไงก็ไม่รู้ก็มาปล่อยกันไว้เรื่อยๆแล้วก็ออกลูกออกหลานเยอะแยะ ปีหนึ่งหลวงพ่อก็มีคนก็จะมาสร้างวัดให้ใหม่
อืม
หลวงพ่อก็บอกว่าก็ดีจะได้เอาหมูไว้ที่อื่น
ค่ะ
ก็เอาหมูไปหลวงพ่อก็เลยคิดถึงโดยที่เอาข้าวไปให้เอาอะไรไปให้อย่างเงี้ยพ่อคิดถึงเขาก็เลยปั้นขึ้นมา
ค่ะ ค่ะ
พอปั้นขึ้นมาประเทศไทยเราตอนนั้นนะกำลังเริ่มมีกระดาษ
อืม
ต่อไปต้องเป็นขยะพ่อก็เลยเอามาทำเป็นออมสินก็ได้นี่
อื
พ่อก็เลยปั้นขึ้นมาแล้วก็มาเทพิมพ์
ม จากรุ่นคุณพ่อใช่ไหมคะกลายมาเป็นป้าน้อยรุ่นที่2แล้วกลายมาเป็นสินค้าที่ชุมชนและทุกคนต้องพูดถึงเวลามาที่นี่ป้าน้อยรู้สึกยังไงบ้างคะ
ค่ะ ดีใจมากค่ะเราไม่อดแล้วค่ะ
อืม
คือป้าน้อยก็ไม่ได้ว่าจะเก็บวิชานี้เอาไว้กับตัวคนเดียว
ค่ะ
ป้าน้อยเดี๋ยวนี้ออกชุมชนค่ะ
อ๋อเห็นคุยป้าน้อยมีไปสอน
ของ ไปสอน
เอาอุปกรณ์ไปให้แล้วก็ให้อาชีพเขาอีก
ให้อีกแล้วก็ถ้าเผื่อว่าเขาทำแล้วเขายังไม่เข้าใจมาหาป้าน้อยที่นี่ป้าน้อยพร้อมทำ
ใช่ไหมคะ อืม โอ้โห
ป้าน้อยไม่ได้เอาเงินเขาแม้แต่บาทแดงนะคะ
ค่ะ โอ้โห
แต่ป้าน้อยอยากจะให้มีคนสานต่อเพราะอายุป้าน้อยตอนนี้ก็74
อืม เชื่อเลยแววตาป้าน้อยนะคะคือมีน้ำตาคลอแบบเนาะเหมือนเราอิ่มเอิบใจตรงนี้กับการเป็นผู้ให้
ทุกวันนี้เราก็ภูมิใจค่ะก็ไปทุกชุมชนค่ะ
ค่ะ ค่ะ
มีเรื่องราวที่แสนจะน่าภาคภูมิใจ แต่เชื่อไหมคะว่า หมูน้อยเหล่านี้ราคาย่อมเยาวมาก ไม่อุดหนุนคือพลาดค่ะ
เห็นหมูกระดาษน่ารักแบบนี้นะคะป้าน้อยขาตัวเท่าไหร่นะคะ
70ค่ะ
70 บาทรออะไรล่ะคะเข้าช่วงชี้ให้ช็อปกันเลยค่ะ
ช่วงเชียร์ให้ช็อป
ช่วงเชียร์ช็อปวันนี้ เน้นพาคุณผู้ชมนะคะ มาพบกับของฝากน่ารักน่ารักนะคะ หมูกระดาษแก้มป่องตาโต และที่สำคัญนะคะ เห็นหมูน้อยหมูใหญ่แบบนี้นะคะ งาน handmade limited จริงไหมคะคุณลิ้วรีวิวเลยค่ะ
หมูน้อยหมูใหญ่งานระดับ handmade limited ทุกตัวค่ะ และใช้เวลาขึ้นรูปลงสีสันอย่างบรรจงตั้งใจ มีการปรับให้เข้ากับยุคสมัย และอารมณ์ขันของคุณลุงคุณป้าท่านด้วยค่ะ รู้ราคาก็อย่าตกใจนะคะ ทั้งสองท่านเขาไม่หวังกำไร แค่อยากให้ผู้ซื้อมีความสุข และนึกถึงชุมชนเท่านั้นค่ะ
และตอนนี้นะคะมาถึงช่วงโปรโมชั่นของรายการเราแล้วล่ะค่ะ คุณป้าน้อยคะ ตัวนี้เท่าไหร่คะ
ตัวนี้700ค่ะ แถมตัวนี้1ตัวค่ะ
ว้าว มีของแถมด้วยนะคะ แล้วหมูสามชั้นเล็กล่ะคะ
250ค่ะ
แถมตัวไหนคะ
นี่1ตัวค่ะ
น่ารักมากเลย ส่วนทางด้านหมูสามชั้นใหญ่ล่ะคะ
620ค่ะ
แล้วมีแถมเป็น
1คู่ค่ะ
หนึ่งคู่รับไปเลยนะคะ ของน่ารักราคาดีๆ ของเขตธนบุรีเนเชียร์ให้ช็อปเลยค่ะ
ชัย PR เราคือทีมผู้เชี่ยวชาญการประชาสัมพันธ์ที่มากกว่าการประชาสัมพันธ์ กว่าทศวรรษของการทำงานประชาสัมพันธ์ ผลิตและเผยแพร่สื่อครบวงจร จัดอีเวนต์ กิจกรรมส่งเสริมการตลาดให้กับองค์กรภาครัฐและเอกชน ชัย PR เราพร้อมก้าวต่อไป ไม่มีอะไรที่เป็นไปไม่ได้ในงานประชาสัมพันธ์สำหรับคุณ
ไม่ว่าทริปในฝันของคุณจะเป็นที่ไหน ทั้งในและต่างประเทศ ดีไซน์ทริปพร้อมดูแลคุณ ให้สัมผัสประสบการณ์การท่องเที่ยวที่เต็มอิ่ม เต็มตาและปลอดภัย ในยุค New Normal ในราคาที่คุณพอใจ อยากไปเที่ยวที่ไหน เป็นส่วนตัวหรือหมู่คณะ การสัมมนา ดูงาน หรือการเดินทางเชิงธุรกิจ ดีไซน์ทริปออกแบบการเดินทางด้วยตัวคุณเอง โทรหาเรา 081-905-5147 หรือ Facebook Fanpage Design Trip ได้เวลาตะลุยจอร์เจีย ดินแดนโรแมนติกแห่งเทือกเขาคอเคซัส ท่องทัวร์จอร์เจีย บาทูมี คุไทซี กอรี กูดาอูรี คาสเบกิ มิสเคตา ทาเบเลซี 8 วัน 5 คืน กับสายการบิน Turkish Airlines วันที่ 8-15 มิถุนายน 2565 ราคาเริ่มต้น 48,900 บาท สอบถามและขอรับโปรแกรมทัวร์ได้ที่ Design Trip โทร 081-905-5147
สวัสดีค่ะ
ค่ะ สวัสดีค่ะ
พี่ปิ่นนะคะ
ใช่ค่ะ <chuckles>
วันนี้เนทขออนุญาตนะคะ เข้ามาขอคำแนะนำในการมาท่องเที่ยวที่ชุมชนกูดีจีนแห่งนี้ค่ะ
ได้ค่ะ ค่ะ ยินดีมากเลยค่ะ
เนทแอบหาข้อมูลมา เขาบอกว่าที่นี่ชุมชนกูดีจีนมีของกินของฝากเยอะมากเลยเหรอคะ
ค่ะ ค่ะ ที่นี่ก็จะเป็นชุมชน เขาเรียกว่าชุมชนโบราณที่ช่วยพระเจ้าตากสินกอบกู้เอกราช ท่านก็ให้การงานเราตั้งแต่แรกตั้งแต่สมัยบรรพบุรุษเราได้ทำงานในวัง ได้ทำงานไฟฟ้าวัดเลียบ แล้วก็ทหารเรือ ซึ่งผู้ชายรับราชการผู้หญิงก็ไปทำงานในครัว อย่างเงี้ยค่ะ
อืม ค่ะ
เราก็เลยได้ตำรับตำราของ ชาววังด้วย แล้วก็ชาวโปรตุเกสที่เข้ามาอยู่ที่นี่
ค่ะ
17 นามสกุลแรกนะคะค่ะ
ค่ะ อื อย่างตัวขนมฝรั่งกุฎีจีนใช่ไหมคะให้พี่ปิ่นแนะนำ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
หน่อยได้ไหมคะเพราะว่าเนทเห็นแล้วเนทอยากจะมาทานที่นี่เลยค่ะ
ค่ะขนมฝรั่งกุฎีจีนเนี่ยจะเป็นเขาเรียกขนมเค้กก้อนแรกในประเทศไทย เพราะชาวโปรตุเกสเข้ามาที่นี่เขาก็ไม่ค่อยชอบกินข้าวเนาะเขาก็จะทำขนมไข่ขนมฝรั่งเนี่ย
อืม
แต่เราเรียกขนมฝรั่งเพราะชาวโปรตุเกสทำนะคะ
ค่ะ
ก็อยากเชิญชวนนะคะ ถ้าอยากมาพบบรรยากาศอีกบรรยากาศหนึ่งซึ่งมันก็อยู่ในกรุงเทพเนาะ
ค่ะ
บางคนมาถึงบอกว่า
ค่ะ
เอ๊ะ กรุงเทพมีอย่างนี้ด้วยเหรออะไรเงี้ย เราก็เลยอยากให้มา แล้วก็ถ้าเดินทางมาที่นี่นะคะ เราก็จะมาได้หลายทางด้วยกัน
ค่ะ
แต่ถ้าเข้ามาในชุมชน เราก็จะมีป้ายบอกอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็เดินเข้าไปแล้วถามกันต่อๆได้เลย
ค่ะ
ที่นี่เป็นคนใจดี <chuckles> ก็จะบอกต่อๆกันไว้อะค่ะเรามักจะ
ค่ะ ค่ะฟังพี่ปิ่นแล้วเดี๋ยวต้องขอตัวไปเที่ยวในชุมชนก่อนแล้วค่ะ
ใช่ ค่ะขอบคุณมาก
ขอบคุณพี่ปิ่นด้วยนะคะ
ค่ะ ขอบคุณค่ะ
คุยกับคุณปิ่นเสร็จ เนทก็เดินตามป้ายบอกทางของชุมชนมาจนถึงร้านขนมฝรั่งกุดีจีนแล้วค่ะ แต่ตอนนี้ทุกท่านกำลังคร่ำเคร่งกับการอบขนมกัน เนทเลยต้องนั่งสูดกลิ่นหอมๆและดูการทำไปก่อนค่ะ ขนมฝรั่ง ขนมโบราณอายุกว่า 200 ปี มีต้นตำรับมาจากชาวโปรตุเกสที่มาตั้งถิ่นฐานอยู่ในชุมชนกุดีจีนเมื่อสมัยกรุงศรีอยุธยา และตอนนี้ก็เป็นขนมลูกผสมระหว่างจีนกับฝรั่ง เพราะตัวขนมมีความหอมหวานนุ่มนวลตามตำรับของโปรตุเกส แต่หน้าของขนมเพิ่มรสชาติด้วยผลไม้มงคลตามความเชื่อของจีนค่ะ
คุณผู้ชมคะเนชิมขนมไป2ชิ้นค่ะแล้วก็ต้องขอหิ้วกลับไปทานต่อที่บ้านเหตุผลก็คือเนต้องเตรียมกระเพาะไว้สำหรับร้านอร่อยเจ้าถัดไปค่ะและตอนนี้นะคะตามเนไปทานกลางวันด้วยกันค่ะ สวัสดีคร
สวัสดีครับ
ับ เดี๋ยวให้แนะนำตัวแล้วก็ร้านที่เราอยู่ตรงนี้นิดนึงค่ะ
ครับผมชื่อรัฐนันท์โกนานนท์นะครับเป็นเจ้าของร้านเฮโลนมสด ตั้งอยู่ร้านตั้งอยู่หน้าโบสถ์ซานตาครูซนะครับครับ
เดินเข้ามาเมื่อกี้เห็นติดริมน้ำเลย
ใช่ครับติดริมแม่น้ำเลยครับ
ครับ ชื่อเล่นว่า
ชื่อเล่นชื่อบูมครับ
น้องบูมน้องบูมนี่เป็นทายาทรุ่นที่เท่าไหร่แล้วคะของที่ร้าน
ครับ เป็นรุ่นที่ห้าแล้วครับ
รุ่นที่5
ครับผม
เดี๋ยวนะร้านนี่เปิดมากี่ปีแล้วคะ
จริงๆร้านนะเปิดมา8 ปีแต่ก่อนหน้านั้นอ่ะคุณยายจะขายอยู่หน้าโบสถ์จะเป็นร้านรถเข็นเล็กๆอะครับ
ค่ะ โอ
จะขายมาประมาณ30-40
้
ปีแล้วครับ
ขนมจีนของเราเนี่ยมันมีจุดเด่นยังไงอะคะน้องบูม
จุดเด่นก็คือรสชาติจะกลมกล่อมไม่เลี่ยนกะทิจนเกินไปอะครับจะเป็นเครื่องแกงสูตรพิเศษของคุณยาย
อืม อ๋อ
สืบทอดกันมาตั้งแต่รุ่นพ่อคุณยายอะครับ
มาถึงรุ่นที่5แล้วจะบอกว่าตอนนี้ขนมจีนของเราขึ้นชื่อมากแล้วก็ร้านของเราตรงนี้เหมือนเป็นหนึ่งสิ่งที่ทุกคนต้องมาเช็คอินในชุมชนของเราเลยรู้สึกยังไงบ้างคะน้องบูม
ครับ ก็รู้สึกดีใจครับที่ลูกค้าชอบและเราได้แบบ มีโอกาสได้ เผยแพร่วัฒนธรรมได้ทานอาหารดั้งเดิม
อืม อืม
ของชุมชน ก็มีโอกาสก็อยากให้มาเที่ยวกันนะครับ ก็รู้สึกยินดีมากครับที่ลูกค้าชอบ
ค่ะ
ร้านนี้คือการมัดรวมความฝันของคนรุ่นใหม่เข้ากับความสุขของคนรุ่นปู่ย่าตายาย ให้ออกมาเป็นธุรกิจที่สร้างความมั่นคงให้ชีวิต พร้อมกับความภาคภูมิใจของชุมชน แวะมาแถวนี้เมื่อไหร่อย่าลืมมาอุดหนุนกันนะคะ และขอเชียร์นิดนึงค่ะ ทานขนมจีนคุณยายต้องตบท้ายด้วยบราวนี่คุณหลานฟินมากค่ะ ไม่ว่าทริปในฝันของคุณจะเป็นที่ไหน ทั้งในและต่างประเทศ ดีไซน์ทริปพร้อมดูแลคุณ ให้สัมผัสประสบการณ์การท่องเที่ยวที่เต็มอิ่ม เต็มตาและปลอดภัย ในยุค New Normal ในราคาที่คุณพอใจ อยากไปเที่ยวที่ไหน เป็นส่วนตัวหรือหมู่คณะ การสัมมนา ดูงาน หรือการเดินทางเชิงธุรกิจ ดีไซน์ทริปออกแบบการเดินทางด้วยตัวคุณเอง โทรหาเรา 081-905-5147 หรือ Facebook Fanpage Design Trip
ชัย PR เราคือทีมผู้เชี่ยวชาญการประชาสัมพันธ์ที่มากกว่าการประชาสัมพันธ์ กว่าทศวรรษของการทำงานประชาสัมพันธ์ ผลิตและเผยแพร่สื่อครบวงจร จัดอีเวนต์ กิจกรรมส่งเสริมการตลาดให้กับองค์กรภาครัฐและเอกชน ชัย PR เราพร้อมก้าวต่อไป ไม่มีอะไรที่เป็นไปไม่ได้ในงานประชาสัมพันธ์สำหรับคุณ
ได้เวลาตะลุยจอร์เจีย ดินแดนโรแมนติกแห่งเทือกเขาคอเคซัส ท่องทัวร์จอร์เจีย บาทูมี คุไทซี กอรี กูดาอูรี คาสเบกิ มิสเคตา ทาเบลิซี 8 วัน 5 คืน กับสายการบิน Turkish Airlines วันที่ 8-15 มิถุนายน 2565 ราคาเริ่มต้น 48,900 บาท สอบถามและขอรับโปรแกรมทัวร์ได้ที่ Design Trip โทร 0819055147
คุณผู้ชมคะ ตอนนี้เนี่ยอยู่ที่ศาลเจ้าเกียนอันเกงค่ะ ศาลเจ้าแห่งนี้นะคะ ถือว่ามีความเก่าแก่ที่สุดแห่งหนึ่งในย่านฝั่งธน เดี๋ยวเราเข้าไปชมด้านในกันเลยดีกว่าค่ะ
ศาลเจ้าเกียนอันเกง หรือศาลเจ้าแม่กวนอิม ศาลเจ้าหลังเล็กที่เงียบสงบของชุมชนกุดีจีน ตั้งอยู่ริมฝั่งแม่น้ำเจ้าพระยา เป็นศาลเจ้าที่เก่าแก่ที่สุดแห่งหนึ่งในฝั่งธนบุรี มีอายุมากกว่า100 ปีเลยค่ะ กล่าวกันว่าชาวจีนฮกเกี้ยน ที่ตามเสด็จพระเจ้าตากสินมหาราชเป็นผู้สร้าง โดยพบจารึกที่เก่าที่สุดบนระฆัง ระบุว่า ปีอู้เซิน แห่งรัชสมัยพระเจ้าเต้ากวง ซึ่งสามารถเทียบได้กับปีพุทธศักราช 2391 ในสมัยรัชกาลที่ 3 ค่ะ ด้วยความงดงามของเชิงช่างงานปูนปั้น และงานแกะสลักไม้ที่หาชมได้ยาก ประกอบกับการดูแลรักษาไว้ได้อย่างยอดเยี่ยม ในปีพุทธศักราช 2551 ศาลเจ้าแห่งนี้จึงได้รับรางวัลอนุรักษ์ศิลปสถาปัตยกรรมดีเด่น จากสมาคมสถาปนิกสยามในพระบรมราชูปถัมภ์และปัจจุบันศาลเจ้าอยู่ในความดูแลของตระกูลสีมาเสถียรหรือแซ่ซิมเดิม ซึ่งในวันนี้ทายาทคนปัจจุบันให้เกียรติมานำชมด้วยตัวเองเลยค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
คุณด้วงนะคะ
ครับใช่ครับ
โอ้โหก่อนอื่นต้องขอบคุณคุณด้วงมากๆนะคะ ที่ให้เกียรติมานำชมในวันนี้ค่ะ
ครับ ครับ
เราต้องสักการะองค์ประธานกันก่อนเลยดีไหมคะ
ได้ครับเราก็
ค่ะเดี๋ยวต้องเชิญคุณด้วงนำได้เลยค่ะ
ได้ครับยินดีเลยครับครับ
ที่พี่ด้วงจะพาไปดูตรงนี้เป็นองค์ประธานของศาลเจ้าเลยใช่ไหมคะ
องค์ ใช่ครับองค์ประธานก็คือองค์พระโพธิสัตว์อวโลกิเตศวรนะครับหรือว่าชาวจีนจะเรียกว่าเป็นพระโพธิสัตว์กวนอิมนะครับ
ค่ะ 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 ค่ะ
องค์ท่านก็จะ
ค่ะ
ทำจากไม้แล้วก็ปิดทองอยู่ในชุดของพระจีนนะครับอยู่ในปางสมาธิด้วยนะครับก็จะเป็น
ค่ะ
องค์ที่เก่าแก่
ค่ะ
คู่กับศาลเจ้ามาตั้งแต่แรกเลยในทางด้านนี้
ค่ะ
นะครับก็จะเป็น เจ้าแม่หมาโจ้ตั้งท่านไว้คู่กัน
อืม
นะครับ แล้วจากด้านนี้
ค่ะ
นะครับก็จะเป็นเจ้าพ่อกวนอูสองข้างที่เราเห็นที่เรายืนอยู่ตรงนี้ก็คือ18อรหันต์นะครับก็มีด้านละ9องค์
ค่ะ เน็ตแอบเห็นว่าที่นี่มีงานจิตรกรรมที่น่าสนใจมากๆใช่ไหมคะ
ใช่ครับ
ตรงนี้เป็นเรื่องราวเกี่ยวกับอะไรอะคะ
จิตรกรรมทั้งสองผนังของศาลเจ้าเนี่ยจะเป็นเรื่องราวของสามก๊กนะครับแต่ว่า
อืม อืม
เป็นการวาดในช่องสี่เหลี่ยมเล็กๆนะครับก็เป็นตั้งแต่ตอนแรกเลยสาบานในสวนท้อนะครับแล้วก็จะไล่ไป
ค่ะ ค่ะ อ๋อ
แต่ละตอนแต่ละตอนจนจบผนังด้านหนึ่ง
ค่ะ ค่ะ
นะครับแล้วก็มาต่อผนังอีกด้านหนึ่งจะจบเรื่องของสามก๊กนะครับ
ค่ะ ลักษณะงานจิตรกรรมตรงนี้เขาเรียกว่างานอะไรคะพี่ดวง
อันนี้เป็นงานวาดบนปูนเปียกนะครับ
อืม
ก็จะเป็นงานจิตรกรรมที่ อาจจะหาดูได้ยากนะครับ
คุณดวงคะ
ครับ
พอเน็ตมายืนตรงจุดนี้แล้วเน็ตแอบมองขึ้นไปข้างบนพอเห็นใกล้ๆเนี่ย
อ๋อครับ ครับ
มันผิดจากตอนแรกที่เน็ตคิดคือตอนนี้เดินเข้ามาเนี่ยเน็ตก็เห็นว่าเป็นไม้ทั่วไป
ครับ
แต่พอเน็ตมายืนจุดนี้เน็ตรู้สึกว่าเอ๊ะนี่มันเป็นเหมือนเรื่องราวหรือไม้แกะสลักถูกต้องไหมคะ
ครับ ใช่ครับ
ค่ะ
เป็นเรื่องราว
ค่ะ
ที่ใช้ไม้แกะสลักเป็นตัวบรรยายนะครับแต่ว่าเรื่องราวที่อยู่บนไม้แกะสลักนี้คือเรื่องราวของสามก๊กเช่นเดียวกัน
ค่ะ เรียกว่าศาลเจ้าเกียนอันเกงนี่คือเก่าแก่มากๆขนาดนี้แล้วทางคุณด้วงมีวิธีการดูแลรักษาศาลเจ้าแห่งนี้ยังไงบ้างอะคะ
ครับ ครับก็จริงๆต้องบอกว่าการดูแลของเราเนี่ยตกทอดมาจากบรรพบุรุษนะครับในแต่ละรุ่นตกทอดมาจนถึงในรุ่นผมในรุ่นปัจจุบันเนี่ยเราก็สืบทอดในเจตนารมณ์นั้นเพื่อที่จะให้เป็นสมบัติที่ชนรุ่นหลังจะได้มาเรียนรู้ได้มาศึกษานะครับรวมทั้งได้มากราบขอพรในพื้นที่ที่มีความสงบร่มเย็นจากการ อนุรักษ์ของเราเนี่ยก็เลยทำให้ทางศาลเจ้าเองเนี่ยได้รับพระราชทานรางวัลอาคารอนุรักษ์ดีเด่นนะครับเมื่อปี 51 เป็นขวัญและกำลังใจที่ทำให้เรา ได้ดำรง การอนุรักษ์ต่อไป
สวัสดีท่านผออีกครั้งนะคะ กลับมาเจอท่านผออีกครั้งก่อนอื่นสารภาพก่อนเลยค่ะท่าน จะบอกว่าวันนี้1วันไม่พอจริงๆไปในชุมชนกุฎีจีนคือทั้งของกินทั้งที่เที่ยวสถาปัตยกรรมแล้วก็อาหารอร่อยเยอะมากเลยค่ะท่านทางด้านของท่านผอเองเนี่ยมีนโยบายนะคะที่จะช่วยพัฒนาศักยภาพแล้วก็สนับสนุนทางด้านของเส้นทางการท่องเที่ยวของชุมชนแห่งนี้เนี่ยท่านมองภาพไว้ยังไงแล้วก็มีการตั้งนโยบายไว้ยังไงบ้างคะ
เราก็จะนำเสนอในทุกรูปแบบพยายามที่จะ วางแนวทาง
ค่ะ
ไม่ว่าจะเป็นสำนักต่างๆของกรุงเทพมหานครเนี่ยจะร่วมมือร่วมใจกันนะคะ
ค่ะ
ตรงนี้เนี่ยถ้าจะเห็นว่าเส้นทางที่เดินมาหน้าวัด นะคะกรุงเทพมหานครก็ให้สำนักผังเมืองมาปรับปรุงทางกายภาพ
ครับ
เพื่อที่จะให้เส้นทางที่เดินท่องเที่ยวเนี่ยสะดวก
อืม
ครับ
นะคะ
ค่ะ
ทุกๆคนร่วมมือกันไม่ว่าจะเป็นชุมชนมีปราชญ์ท้องถิ่นมีนักเล่าเรื่องในชุมชน
ค่ะ คุณด้วงล่ะคะได้ฟังตรงนี้เราคิดว่าเราอยากที่จะ
ครับ
ทำอะไรต่อไปหรือว่าเพิ่มเติมอะไรที่จะทำให้นักท่องเที่ยวเนี่ยเข้ามาในชุมชนของเราแล้วรู้สึกประทับใจแล้วก็กลับไปบอกต่อค่ะ
ในส่วนของสถานที่เองนะครับเราก็พยายามที่จะปรับเปลี่ยนให้มีความสะดวกมากขึ้นนะและในขณะเดียวกันก็ต้องขอบคุณทางกรุงเทพมหานครนะครับในหลายๆสมัยต่อมาจนต่อเนื่องมาจนถึงปัจจุบันนะครับก็คิดว่าต่อไปก็จะทำให้มีคน ที่จะเข้ามายังศาสนสถานนี้เองได้อย่างสะดวกนะครับแล้วก็มีความสวยงามประกอบด้วยนะครับอาจจะ
ค่ะ
มีผู้คนที่เข้ามาเยอะขึ้นนะครับก็ต้องขอบคุณทางกรุงเทพมหานครด้วยนะครับ
ค่ะเรียกว่าได้ฟังความร่วมมือนะคะนี่เป็นหนึ่งตัวอย่างเท่านั้นนะคะในความร่วมมือกันนะคะที่ทำให้เราได้เห็นว่าวันนี้จุดหมายปลายทางของการท่องเที่ยวคือที่นี่กรุงเทพมหานครนะคะ แล้ววันนี้ต้องขอบคุณทั้งสองท่านมากๆเลยนะคะขอบคุณท่านผอ.ค่ะขอบคุณพี่ด้วงค่ะ
ครับ
คุณผู้ชมคะตอนนี้กรุงเทพมหานครได้มีการจัดทำเส้นทางท่องเที่ยวธนบุรีซึ่งมีการเชื่อมโยงและมีความหลากหลายของรูปแบบมากยิ่งขึ้นเสร็จสมบูรณ์เมื่อไหร่นะคะแฟนๆรายการของเราได้มาเป็นกลุ่มแรกๆแน่นอนค่ะแต่วันนี้เวลาของเราหมดลงแล้วนะคะในคงต้องขอตัวลาไปก่อนสวัสดีค่ะ
ช่วง PR มาเอง
การพัฒนาเส้นทางการท่องเที่ยวจำเป็นต้องทำควบคู่ไปกับการดูแลการเตรียมความพร้อมของเมืองนะคะ และวันนี้เราก็มีคำยืนยันเพื่อสร้างความมั่นใจจากทางเขตธนบุรีมาฝากกันค่ะ
นะคะ นอกจากกรุงเทพมหานครจะมาปรับทั้งเรื่องเส้นทางจักรยานทั้งเรื่องทางเดินริมแม่น้ำเจ้าพระยาแล้วเนี่ย ในส่วนของเขตเราก็จะดูแลเรื่องของไฟส่องสว่าง อย่างตอนนี้เรามีโครงการผอ.เดินดิน เราก็จะลงไปถึงพื้นที่ชุมชนเพื่อไปถามถึงสภาพปัญหาสภาพความเป็นอยู่หรือว่าความต้องการของประชาชนนะคะ แล้วก็ขณะเดียวกันถ้าสมมุติว่าตรงไหนที่เราอาจจะพลาดไม่ได้ไปดู ก็จะมีเรื่องแจ้งเข้ามาจากชุมชน เราก็จะรีบลงไปดำเนินการให้ ทุกครั้งที่เราขอความร่วมมืออะไร ทางชุมชนก็จะให้ความร่วมมือเสมอ และในขณะเดียวกัน เมื่อเวลาที่เขตอาจจะยังไม่ได้ลงไปดูแลเขา เขาก็จะดูแลกันเอง มีผู้นำชุมชนที่เข้มแข็งเกือบทั้งหมดค่ะ